นางเอกช่อง 7 บินลัดฟ้าถ่ายโปรเจกต์ใหม่ที่ประเทศไต้หวัน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกช่อง 7 ที่มักจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆสำหรับชิงชิง คริษฐา สังสะโอภาส ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดเลไอดอล 2014 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หลังจากนั้นได้มีโอกาสไปแคสติ้งที่บริษัทสามเสียน และได้แสดงละครพื้นบ้านเรื่องแรกแก้วหน้าม้า และต่อมากับเรื่องสี่ยอดกุมาร เทพสามฤดู และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกฮักเถิดเทิง ล่าสุดชิงชิงได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไต้หวัน พร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศมาให้แฟนๆ ได้ชม โดยเจ้าตัวยังอัปเดตว่า ครั้งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวที่จริงแล้วไปถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่ ที่แฟนๆ ต้องชอบแน่นอน เป็นการทำงานต่างประเทศที่สนุกมาก เหนื่อยหน่อยแต่อากาศดี และอาหารอร่อยก็แฮปปี้แล้ว ว่าแต่โปรเจกต์ใหม่ของชิงชิงจะเป็นอะไรนั้น งานนี้แฟนๆ ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ งานนี้แฟนๆ ของชิงชิงรอติดตามผลงานใหม่ได้เลย